สวัสดี คุณมิถุน แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี แปดสิบเอ็ด ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุนที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว ในช่วงลูปครึ่งหลังของกันยา หกสี่ กันดีกว่า ว่าจะเป็นไงบ้างนะ ใบแรกนะคะ เป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมิถุนขอบคุณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า ขอบคุณ เก้าพันสามร้อย คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่านะจ๊ะ ใบแรกตัวแทนของคุณมิถุน Queen of Swords Queen of Swords คุณมิถุนกับคนของคุณต้องมีปัญหาปากเสียงกันแน่นอนนะคะ มีปัญหาปากเสียงกันแน่นอน เช็คต่อไม่รอแล้วนะ ถามจักรวาลมาเลย Page of Cups เด็กถือถ้วย คุณดิวกับพลังงานที่เป็นเด็กนะคะ เด็กเลี้ยงแกะ เด็กสร้างบ้าน เด็กเจ้าชู้ พูดอย่างทำอย่าง ติดเกม ติดเพื่อน ติดหญิง หลายอย่าง อะไรก็ได้ที่อยู่ในความเป็นเด็กนะคะ แฮงแมนอะ คือเด็กเนี่ย พลังงานอะ เอาอะไรกับเขาไม่ได้อะ เขาไม่ต้องเด็กกว่า แต่เขาแค่มีนิสัยเป็นเด็ก มันจบละ มันไปต่อไม่ได้เด็กคือเด็กนะคะ คุณจะเอาอะไรกับเด็กเนาะ ไปต่อ Ace of Wands เด็กคนนี้อาจจะเข้ามาจากงานหรือการเรียน ในทางกลับกัน มือที่สามอาจจะเข้ามาแทรกจากงานหรือการเรียน ทำให้คุณกับเขามีปากเสียงกันก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบในงานหรือการเรียน แล้วทำให้คุณมิถุนปวดหัวก็ได้นะคะ หกเหรียญ มีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ มือที่สามเข้ามาแทรก จากการงานหรือการเรียนอย่างที่แม่มดพูดไปนะคะ The Emperor เจ้านายลูกน้องรุ่นพี่รุ่นน้องได้หมดนะคะ The Star Knight of Wands ถ้าในกรณีที่คุณมิถุนแล้วอายุมากกว่าเขานะคะ มากกว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยตอนนี้ แล้วก็คุณก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแลยังกับแบบลูกอะนะคะ แล้วเขาก็มีคนเข้ามาจากงานหรือการเรียนทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาปากเสียงกัน แล้วก็ค่อนข้างจะแฮงแมนหรือมองไม่ค่อยเห็นอนาคตระหว่างคุณกับเขาสักเท่าไหร่ นะคะ อีกสักใบหนึ่งน่ะ นี่ไง เจ็ดถ้วย มีใครบางคนไปบริหารเสน่ห์กับคนใหม่ๆนะจ๊ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ใบแรก Nine of Coins เก้าเหรียญ คุณมิถุนเรื่องเงินเรื่องงานดูไปได้สวย แต่เรื่องความรักดู toxic ค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Six of Staff หกไม้เท้า เรื่องงานดูวิน แต่เรื่องความรักไม่ ห้าไม้เท้า มีปากเสียง ก็น่าจะมีปากเสียง เพราะว่ามีมือที่สามเข้ามาแทรกนะคะ พลังงานจะเป็นทรงประมาณนั้นนะ เอาล่ะ ถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนขยายพลังงานต่อนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุนนี่ไง deception ไม่ยอมรับความจริงเอาข้างสีข้างเข้าถูด้วยนะ ถามแล้วถ้าเกิดจับไม่ได้คาหนังคาเขา หรือถ้าจับได้คาหนังคาเขาก็ยังไม่ยอมรับความจริงนะคะ you you deserve love จากคนบอกว่าคุณสมควรจะได้ความรักที่ดีกว่านี้นะ ถ้าศีลไม่เสมอกันก็คงจะยากที่จะซื่อสัตย์นะคะ Children เป็นไงล่ะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดนะ Children เด็ก คุณมิถุนดิวกับเด็ก เด็กทำให้ปวดหัวนะจ๊ะ เอาล่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ถ้าอยากรู้ว่าเด็กคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะ หรือเขากับมือที่สามเนี่ยเคลียร์แล้วอย่างที่บอกไหม หรือที่บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆแล้วมันมีอะไรหรือเปล่านะ ทั้งชาวมิถุนและชาวส่องนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นนะ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดในเพจสักห้ารีวิวนะ เพจแม่มดSARAHนะคะ จากหลายร้อยรีวิวนะ โดยเฉพาะใน อี พี แปดสิบ ที่ผ่านมา แม่ได้รีวิวดีมากๆเลย คุณจะอยากปรึกษาแม่มดSARAHนะคะ จองคิวมาใน inbox หรือ add ไลน์ ไอ ดี ด้านบนนี้นะ แม่จะถามครูบาอาจารย์ให้ด้วยไพ่แม่มดซึ่งทำให้แม่ได้รีวิวหลายร้อยรีวิวเลยนะตอนนี้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เขียนรีวิวให้แม่ น่ารักมาก อ่านแล้วรู้สึกว่าขมังเวทนักแลนะ เอาล่ะ ใบแรกคือ มีการง้องอน จริงๆอ่ะ เขาก็รู้ว่าเขาทำให้คุณมิถุนปวดใจนะ หรือในทางกลับกันคุณมิถุนเองนั่นแหละที่ทำให้เขาปวดใจนะคะ แต่เขาก็รู้ว่าคุณมิถุนน่ะดีสุดสำหรับเขา เขาดีสำหรับคุณมิถุนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่สามารถจะหักห้ามใจได้เพราะว่าความเป็นเด็กความไม่มีความรับผิดชอบเอาแต่ใจตามใจตัวเองเป็นแกนของจักรวาลอย่างนี้นะ เนี่ยพลังงานประมาณนี้นะจ๊ะเมทุนี เอาล่ะ ทีนี้ แม่มดขออวยพรให้คุณมิถุนแคล้วคลาดจากโควิด สิบเก้า นะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนา ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณนะ ใบแรก เอาเอา Hangman พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ คุณได้ Hangman เหมือนกัน พลังงานมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ รีวิวดีมันมีเหตุผลของมันนะจ๊ะ เพราะพลังงาน คือพลังงานนะคะ เช็คต่อ Tower คุณมิถุนเดินออกมาจากคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ เจ้าชู้ บริหารเสน่ห์ นอกใจ ไม่ซื่อสัตย์ confirm ด้วย ห้า ดาบ หันหลังเทบล็อกหักดิบ นะคะ ให้เด็กเจ้าชู้ Judgment อาจจะมีการมาของใครบางคนที่เคยบล็อกเคยเท เคยจบไปแล้วก่อนหน้านี้ สองเหรียญ มีการชั่งใจอะไรบางอย่างนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสด The Empress คนเก่าๆกลับมาขอโอกาสแน่นอนนะคะ โอกาสมีสูงมากนะพลังงาน นี่ไง เด็กมาแล้ว เวลาที่มาปรึกษาแม่มดซาร่านะ จะไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลยนะ ชาวลัคนาราศีมิถุน แม่มดจะเป็นคนที่เล่าเรื่องของคุณมิถุนให้คุณมิถุนฟังเอง ด้วยรูปเพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ มันเหมือนดูซีรีส์พลังงานนะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน Subscribe ในช่อง YouTube ขอบคุณ เก้าพันสามร้อย คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณรีวิวใน อี พี ที่ผ่านมา ขมังเวทนักแลได้เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ขอบคุณหลายร้อยรีวิวในเพจด้วยนะคะ ขยายพลังงานถามคุณ ถามให้คุณมิถุนนะ จักรวาลมีอะไรอยากบอกชาวมิถุนที่โสดนะคะ มีคนเก่าๆมาขอโอกาสนะจ๊ะ Ace of Arrows อาจจะมีการยื่นคำขาดอะไรบางอย่างไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คุณมี Queen of Swords ตรงนี้มี Ace of Arrows หรือพลังงานก็คือหนึ่งดาบนะคะ พลังงานเดียวกันนะ Love กลับมาขอโอกาสแน่นอนค่ะ พูดดีด้วยล่ะนะ พูดอ้อน Fortune ขายฝันด้วยว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ประมาณนี้นะจ๊ะ ใครเจออยู่นะ อ่า ต้องใคร่ครวญพิจารณานะ ดูทรงแล้วแล้วก็ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ขยายพลังงานถามจักรวาลให้นะ Wedding อาจจะขายฝันถึงขั้นอยากสร้างครอบครัวอยากมีลูก นะคะ หรือถ้าคุณกับเขาเนี่ยมีเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วก็กลับมาเพื่อรักษาสถาบันครอบครัวไว้นะคะ This could be the one ก็ไม่แน่นะ บางคนอาจจะปรับปรุงตัวได้ หรือก็บางคนอาจจะให้โอกาสนะคะ True love การให้โอกาสมีสูงมากนะจ๊ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน เอาล่ะ คุณมิถุน หรือชาวส่อง อยากรู้ว่าการกลับมาของเขาเนี่ย เชื่อเชื่อเขาได้ไหมนะ ในพลังงานที่เขาบอกนะคะ หรือในทางกลับกัน อยากรู้ว่า เขากลับมาด้วยเจตนาอะไร เขากับอีกคนเป็นยังไงนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปนะคะ อ่านรีวิวแม่มดก่อนละกัน inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้นะคะ คุณจะอยากปรึกษาแม่มดซาร่า คุณไม่ต้องเล่าอะไรเลยนะ แม่จะบอกคุณเองนะคะ ขยายพลังงานถามครูบาอาจารย์ให้สำหรับนี้แหละ ที่ทำแม่ได้รีวิวหลายร้อยรีวิวเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อี พี แปดสิบ ที่ผ่านมานะ รีวิวแม่ดีมากกอไก่ล้านตัว เอาล่ะ คนที่เคยเลิกไปแล้วจะกลับมา คนที่เคยจบ คนที่เคย สารพัดจะทำให้คุณมิถุนเสียใจนะคะ อ่ะ นี่แหละ พลังงาน อี พี แปดสิบเอ็ด นี้นะ ยังไงก็ขอให้ชาวมิถุนแคล้วคลาดจากโควิด สิบเก้า นะ See you นะ มิถุนี่ บรุย